วันนี้ Heng Heng channel ขอนำเสนอ ดวงนิจ เป็นดาวที่อยู่ในตำแหน่ง ตรงข้ามกับมหาอุจ หมายความว่าต่ำเสื่อมไร้อิทธิพล ไม่มีอำนาจ ไม่มีเกียรติ ต่ำต้อย ไม่มีชื่อเสียง หากพระอาทิตย์หนึ่งเป็นนิจ อาภัพญาติเป็นที่เกลียดชัง ศัตรูมาก หากพระจันทร์สองเป็นนิจ ขี้โรค ได้สามี หรือภรรยาม่าย มักมีเหตุจากเรื่องชู้สาว หากพระอังคารสามเป็นนิจอาจจะเก็บทรัพย์ไม่อยู่ บริวารมักหลบหนี หรือเป็นศัตรูบางทีจะวิบัติเมื่อแก่ หากพระพุธสี่เป็นนิจ มักมีใจพาลมักขู่เข็ญ ญาติจะเป็นศัตรู หากพระพฤหัสห้าเป็นนิจ ปัญญาทราม พูดพร่อยๆมักเสียเพราะปาก หากพระศุกร์หกเป็นนิจอาจจะเสื่อมลงเพราะการพนัน มักแพ้สามีหรือภรรยา หากพระเสาร์เจ็ดเป็นนิจ ทรัพย์ร้อนมักถูกหาความ หากพระราหูแปดเป็นนิจ มักเป็นความด้วยที่อยู่ มักเป็นโรคร้ายบ่อยๆใจน้อย ดวงประ เป็นดวงที่อยู่ตรงข้ามกับ ดวงเกษตร บุคคลที่เกิดมามีดาวพระเคราะห์ เป็นประ และมีตำแหน่งเป็นเดชศรีมนตรีอาจจะหาอาชีพทางใดๆมักมีอุปสรรคเข้ามาขัดข้องเสียก่อนครั้งหนึ่งแล้วจึงดี หรือมีหลักฐานเหมือนเดิม เว้นไว้แต่ อยู่วัยดี หรือจะมีวัยข้างหน้าเป็นวัยสี อาจดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้ ถ้าเป็น กาลกินี ก็ดี ถ้ากุมลัคนาด้วยยิ่งดี หากพระอาทิตย์หนึ่งเป็นประ จะอาภัพโชคดีชั่วปานกลางทรัพย์น้อย หากพระจันทร์สองเป็นประ อาภัพโฉมขี้เหร่ลูกเมียว่ายาก หากพระอังคารสามเป็นประ อาภัพญาติเพื่อนฝูงน้อย ญาติมักเบียดเบียน หากพระพุธสี่เป็นประ อาภัพบุตร ภรรยาสามี ถึงมีก็หาไม่ได้ หากพระพฤหัสห้าเป็นประ อาภัพที่พึ่ง ผู้ใหญ่ผู้ปกครองครูอาจารย์ หากพระศุกร์หกเป็นประ อาภัพประสาทหูตามักพิการ หากพระเสาร์เจ็ดเป็นประ อาภัพเพื่อน ถึงมีก็มากเสียเปล่า เพราะตนเองเป็นคนปากร้ายพึ่งเขาไม่ได้ หากพระราหูแปดเป็นประ อาภัพไม่ใคร่มีสง่าเป็นคนโหดหาญในตาจะเอียงหรือเล็กข้างหนึ่ง รับชมและติดตามได้ในคลิปต่อไป Heng Heng Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้กรุณาติดตามช่อง ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้รับชมทุกท่านเทอญ